หลังผ่านมากว่า 4 ปี ในที่สุดก็มี skin เป็นของตัวเองสักทีนะครับ เพื่อนๆสี่ดาวได้มีกันหมดแล้ว แล้วไหนๆมี skin ทั้งที ทางช่องเราเลยถือโอกาสมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของพ่อหนุ่มคนนี้สักหน่อยนะครับหรือเรื่องราวของพ่อหนุ่มคนนี้จะไปโดนใจใครสักคนหนึ่งกับเรื่องราวของ Bennett เด็กดวงซวยสู่คนที่ถูกรักมากที่สุดก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้หน่อยนะใกล้จะหมื่น sub แล้วใครกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือดีๆ แนะนำนี่เลยครับ Over Top Up ร้านรับเติมเกมราคาถูกกระดกปลอดภัยไร้ปัญหา refund มากวนใจแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจ สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook Line หรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เรื่องราวของเจ้าหนู Bennett เริ่มต้นขึ้นแบบนี้นะครับ Bennett เป็นเพียงทารกที่ถูกทอดทิ้งในสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกอย่างแมจิวารีแมจิวารีเป็นสถานที่ที่ดึงดูดนักผจญภัยมากมายที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองนะครับแต่ก็น้อยคนนักที่รอดกลับออกมาได้เลยเพื่อปกป้องดินแดนส่วนที่เหลือของเทเวตจากการแพร่กระจายของพลังอบิสเมื่อ 500 ปีก่อนบาบาทอสได้ใช้พลังของอิสทารอสเทพแห่งกาลเวลาเป่าแมจิวารีออกไปอีกห้วงเวลาหนึ่งซึ่งส่งผลให้ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับบางส่วนไม่สามารถเดินทางต่อไปได้และบางส่วนในกลุ่มนี้ก็สามารถรวมเข้ากับมุนทูในท้องถิ่นจนกลายเป็นอาชาในที่สุดส่วนตัวคิดว่าเรื่องราวในเกมการพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นนักผจญภัยที่เก่งกาจขนาดไหนมันคงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะที่พ่อแม่ของ Bennett พร้อมกับทีมนักผจญภัยเทคปาโตฟรินเบดได้เดินทางเข้าไปในแมจิเวรี่ก็เพื่อพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักผจญภัยนี่แหละแต่ก็แอบเอ๊ะอยู่ในใจเล็กๆนะครับว่าแล้วจะพาเด็กเข้าไปทำไมหรือถ้าผู้หญิงจะคลอดหรือกำลังตั้งครรภ์ถ้าเป็นก่อนหน้าการเดินทางก็มีคำถามอีกนะครับว่าแล้วจะพาเข้าไปด้วยทำไมแต่ถ้าเกิดว่าท้องระหว่างการเดินทางอันนี้ก็คงจะเป็นอีกเรื่องนึงแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็เถอะนะครับจากการเดินทางในครั้งนี้ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นพ่อแม่และทีมนักผจญภัยเทคปาดอนฟรินเบดได้พ่ายแพ้ให้กับศัตรูเหลือก็แต่ Bennett รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้มีนักผจญภัยสูงวัยคนหนึ่งเป็นคนมาพบ Bennett ที่เป็นทารกและพาเขากลับไปยังมอนสเตดในตอนที่เขาเจอทารกนะครับนักผจญภัยคนนั้นเนี่ยเขาคิดในใจว่าเด็กทารกคนนี้ต้องเป็นเด็กที่ถูกโลกทอดทิ้งอย่างแน่นอน Bennett ถูกเลี้ยงมาโดยพ่อที่เป็นนักผจญภัยในสมาคมซึ่งก็เป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักแม้ว่าจะไม่รู้จักกันมาก่อน Bennett เติบโตขึ้นเป็นนักผจญภัยผู้มองโลกในแง่ดีแต่ก็เป็นที่รู้จักกันในเรื่องของความโชคร้ายที่น่าเหลือเชื่อ Bennett ได้ตั้งทีมนักผจญภัยนะครับโดยใช้ชื่อเรียกว่าทีมนักผจญภัยของเบนนี่ใช้คำว่าอาจจะเพราะความดวงซวยของ Bennett นะครับใครเข้ามาในกลุ่มได้ไม่นานก็ต้องออกไปแล้วก็ในท้ายที่สุดนะครับไม่มีใครกล้าเข้าร่วมทีมกับ Bennett อีกเลยเพราะไม่ว่าจะไปที่ไหน เขาก็มักเจอแต่เรื่องร้ายๆเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดกับดักหรือศัตรูที่แข็งแกร่งหรือแม้แต่อยู่ดีๆเนี่ยฟ้าก็ผ่าลงมาโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวบาดแผลและรอยแผลบนร่างกายคือเครื่องพิสูจน์นะครับถึงความโชคร้ายที่ Bennett ต้องเผชิญมาโดยตลอดและแม้จะเผชิญกับความเจ็บปวดและความผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ Bennett ไม่เคยสูญเสียความหลงใหลในการผจญภัยเลยครั้งหนึ่งเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและใกล้หมดสติหัวใจของเขายังคงมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อไปนั่นคือช่วงเวลาที่รางวัลสุดท้ายปรากฏขึ้นไพโรวิชั่นได้ปรากฏขึ้นในมือของ Bennett และเปลวไฟนั้นก็ช่วยรักษาบาดแผลของเขามันไม่ได้มอบพลังให้เขาเพื่อเอาชนะความโชคร้ายแต่เป็นเหมือนการให้เกียรติในความมุ่งมั่นที่ไม่เคยยอมแพ้ของเขาต่างหากฟังแบบนี้แล้วมุมมองเวลาใช้ ulti ของ Bennett เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ ulti ที่ช่วยรักษาเพื่อนร่วมทีมและก็เพิ่มพลังโจมตีผลลัพธ์จากการได้รับมาไม่ใช่ยอมรับความพ่ายแพ้แต่คือการลุกยืนขึ้นอีกครั้งและก้าวผ่านสิ่งนั้นไปจากนี้การใช้ ulti ของ Bennett ก็อยากให้รู้ไว้นะครับว่า Bennett ก็เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนอยู่เสมอนะครับเหมือนกับสัญลักษณ์ของ Bennett นะครับที่ยกนิ้วให้พร้อมกับบอกว่าพยายามได้ดีมากแล้ว ตลอดช่วงที่เกมเปิดให้บริการมานะครับเรารู้เพียงแค่ว่า Bennett เป็นตัวละครสี่ดาวที่เก่งกว่าตัวละครสี่ดาวทั่วไปและอยู่ใน tier list ที่อยู่ tier สูงๆตลอดมาพร้อมกับรู้ว่า Bennett มีชีวิตที่น่าสงสารมาโดยตลอดนะครับยังไม่มีใครรู้ว่าความจริงแล้วต้นกำเนิดของตัวละครนี้มีความเป็นมายังไงจนกระทั่งในเวอร์ชัน 5.8 ในกิจกรรม Sun Space Summer Resort เราจะได้เห็น Bennett ปรากฏตัวขึ้นที่นี่และเรื่องราวก็จะพาเราไปค้นพบความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับ Bennett นะครับนี่คือเรื่องราวของกิจกรรมอย่างคร่าวๆนะครับ Bennett และกลุ่มเพื่อนได้ออกทำภารกิจต่างๆที่รีสอร์ทระหว่างการทำภารกิจพวกเขาได้ดูอัลบั้มภาพการผจญภัยซึ่งพวกเขาก็ได้พบว่ารูปภาพทั้งหมดนั้นภาพมัวทุกคนต่างช่วยกันเพื่อทำให้ภาพนี้กลับมาชัดเจนอีกครั้งแต่ที่น่าสนใจคือภาพสุดท้ายครับเป็นภาพของคน4คนที่พวกเขาไม่รู้จักแต่สวมชุดที่ตรงกับ4เผ่าของนัตลาน Bennett จำได้ว่ากลุ่มนี้คือทีมนักผจญภัยเทคบัตเทิลฟลินเบดในตำนานซึ่งเป็นกลุ่มที่เกษียณไปหลังจากที่สมาชิก2คนมีลูกเชดก้าบอกว่ารู้ตำแหน่งของสถานที่จากภาพถ่ายเลยตัดสินใจพากันเดินทางไปที่นั่นแต่เหมือนการเดินทางจะไม่ราบรื่นอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าเพื่อนอาชาของ Bennett กลับหายตัวไปอย่างลึกลับทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องออกตามหาและในระหว่างการออกตามหานะครับ Bennett ได้เผชิญหน้ากับความทรงจำที่หายไปและค้นพบว่าพ่อแม่แท้จริงของเขาคืออดีตนักผจญภัยในตำนานทีมผจญภัยเทคบัตเทิลฟลินเบดและพวกเขาได้สละชีวิตเพื่อช่วยให้เขาได้มีชีวิตรอด Bennett ได้พูดคุยกับวิญญาณพ่อแม่ของเขานะครับแล้วก็ได้รู้ว่าความโชคร้ายของเขาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่โชคชะตาที่ยิ่งใหญ่กว่าพ่อแม่ของเขาภูมิใจที่ Bennett เติบโตมาเป็นคนดีและมีเพื่อนที่ดีอยู่รอบกายแม้ว่าพวกเขาจะจากไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ Bennett ก็ได้รู้แล้วว่าพ่อและแม่จะคอยเป็นกำลังใจให้กับเขาเสมอและได้เรียนรู้ว่าความโชคร้ายที่เขาเผชิญมาตลอดชีวิตนั้นไม่ใช่คำสาปแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของเขานั่นเองใช้คำว่าแม้ความทรงจำจะเลื่อนหายแต่ความเป็นพ่อและแม่มันมีพลังมากกว่านั้นนะครับ ท้ายที่สุด Bennett ตัดสินใจที่จะกลับไปยังมอสแตดเพื่อบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อๆที่เลี้ยงดูเขาฟัง และใช้ชีวิตต่อไปในฐานะนักผจญภัยผู้มีความสุข ซึ่งพ่อแม่ของ Bennett เนี่ยก็ได้สนับสนุนให้เขาสร้างเส้นทางของตัวเองนะครับพร้อมกับยังบอกให้เชื่อมั่นในตัวเองแถมยังเรียกเขาว่าดวงดาวนำโชคอีกด้วย ถ้าเป็นคำที่ผมพอจะเคยได้ยินมานะครับก็คงเป็นลูกคือของขวัญที่ดีที่สุดของพ่อและแม่แล้วอะไรแบบนั้นนะครับและแม้ว่าความโชคดีของ Bennett อาจจะลดลงอีกครั้งเมื่อเขาออกห่างจากสายใยแห่งนาตลานแต่ความอบอุ่นที่เขาได้รับจากเพื่อนๆและเรื่องราวที่ได้ค้นพบในฤดูร้อนนั้นได้มอบพลังให้เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าท้ายที่สุด Bennett ก็ไม่ใช่แค่เด็กชายเต็มไปด้วยบาดแผลอีกต่อไปแต่เป็นนักผจญภัยผู้ที่เต็มไปด้วยความรักความหวังและความมุ่งมั่นผู้ซึ่งพร้อมที่จะแบ่งปันเรื่องราวโชคดีของเขาให้กับทุกคนเสมอ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของ Bennett ที่มาฝากกันในวันนี้ ส่วนตัวชอบมากๆนะครับแถมในเรื่องของกิจกรรมยังเล่าออกมาได้อย่างน่าสนใจอีกด้วย ใช้คำว่านานแล้วก็ได้นะครับที่ไม่ได้อินกับเนื้อเรื่องของเกมนี้ รอบนี้แม้ว่าจะเป็นแค่เนื้อเรื่องของกิจกรรม แต่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย และสำหรับใครมีตัวละครนี้แล้วอยากปั้นมาใช้งาน ผมมีคลิปสั้นๆหลังจากนี้นะครับเกี่ยวกับการปั้น Bennett มาฝากกับทุกคน ใครไม่รู้ว่าจะปั้นตัวละครนี้แบบไหน สามารถลองปั้นตามได้เลยนะครับและก่อนจากกันไปใครกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือดีๆแนะนำนี่เลยครับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกกระโดดกับไทยรับปัญหา refund มากวนใจแน่นอน ทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับ ใครที่สนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบมาทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับใครอยากปั้น Bennett นะครับสามารถปั้นตามผมได้เลยนะ stat ของ Bennett ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อัตราคี46 ความแรงคี91 นะครับโบนัสการรักษา 35.9% แล้วก็การฟื้นฟูพลังงานเนี่ยมี 316.4% นะครับ Bennett ตัวนี้ผมเน้นที่การ support เป็นหลัก damage ก็จะไม่ค่อยมีนะครับอาวุธผมใช้เป็นฟาวเนียสเนื่องจากอยากจะใช้ skill ทีเดียวและ ulti เต็ม ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับสามารถไปใช้เป็นแซฟฟูดเบสก็ได้นะครับหรือไม่ก็เป็นอาวุธอย่างอื่นอย่างเช่นดาบสกิลเชียลก็ได้เหมือนกันนะครับใช้อันไหนก็ได้เนาะเท่าที่เราจะมีถ้าเกิดว่าใครอยากให้ Bennett buff พลังโจมตีให้แบบว่าได้สูงๆนะครับก็คือใส่เป็นพวก Skyward Blade หรือไม่ก็ Aquila ได้เลยนะครับเพราะว่าอาวุธ 5 ดาวมักจะมี base ATK ที่สูงกว่าอาวุธ 4 ดาวอยู่แล้วนะครับต่อมา artifact นะครับยังไงก็หนีพ้นเซต4โนเบนั่นเองนาฬิกานะครับเป็นการฟื้นฟูพลังงานถ้วยเป็นพลังชีวิต และหมวกเป็นโบนัสการรักษา ส่วนเรื่องของกลุ่มดาวนะครับเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีคนบอกว่าอย่าอัพ C6 มันไม่ดีอย่าไปอัพเลยนะครับแต่ในความจริงแล้วไม่ใช่เลยทุกคนอัพ C6 Bennett เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะช่วย support ตัวละครธาตุไฟได้เป็นอย่างดีทุกคนแนะนำมากๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องการอัพ skill ในการอ้างอิงพรสวรรค์นะครับมีการบอกอยู่แล้วนะครับว่าควรจะอัพอะไรเป็นอันดับแรกอันดับรองหรือว่าตามต้องการทำตามมาเลยทุกคนแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการปั้น Bennett ที่ผมมาฝากกับทุกคนในวันนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
ステラリン、イチパパ、そうよ。
全力攻撃だ。
はあ、吹き飛べ。
うん。
難攻不落。
土耳よ、契約を果たせ。口封じは任せたからね。
はあ、はっ、へっ、て、くらえ。
じゃあ行くよ。
岩山八九。
手加減なしよ。土耳よ、契約を果たせ。悪用の力を思い知。
みんながそばにいてくれれば傷なんて痛まない。ベニー冒険団出発。